สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ กริชพลเดชวิสัยครับ มีการประชุมสมาชิกวุฒิสภา เป็นการนัดประชุมโดยประธานวุฒิสภาคุณพวงเพชร นัดประชุมก็มีเนื้อหาสาระก็คือว่าจะมาคุยกันถึงเรื่องสวชุดที่กำลังจะเป็นเนี่ย โดยสมชายแสวงการ เขาก็เสนอให้ตั้งกรรมาธิการ เพื่อที่จะเสนอ ไม่ใช่เสนอเลยกรรมาธิการเพื่อจะได้หาข้อมูลของสวในการที่จะเลือกกันเอง คือก็จะทำเรื่องนี้แหละว่าง่ายๆ ก็เลยประชุมสภา ประชุมวุฒิสภา จริงๆแล้วควรจะหยุดได้แล้วล่ะครับ ควรจะจบได้แล้วล่ะครับ ไม่ควรจะมีการประชุมอีกแล้วล่ะครับ แต่ก็โทษใครไม่ได้ เพราะว่าประธานวุฒิสภาเป็นคนเรียกประชุมไม่ได้มีใครไปบังคับท่าน ท่านก็คงเห็นดีด้วยกับพวกสว หรืออาจจะมาประชุมครั้งสุดท้าย เพื่อจะได้มาเจอกัน จะมาถ่ายรูปด้วยกัน แล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปฉลอง เหมือนกับว่าจบโรงเรียนน่ะ ปิดหลักสูตร อย่างนั้นหรือเปล่า ก็เป็นสิทธิ์ของท่านแหละครับ ก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับผมเห็นว่ามันไม่เหมาะสม หลังจากที่กกต.หาคนที่จะเป็นสว200คนได้แล้ว แล้วก็มีคนสำรองอีก100คนได้แล้ว สวชุดรักษาการนี่ก็ต้องหมด คือหมดโดยปริยายแหละครับ ไม่จำเป็นต้องมาประชุมมาตั้งกรรมาธิการเพื่ออะไร หรือว่ามีคนส่งสัญญาณว่าสวชุดนี้จะเป็นโมฆะอย่างนั้นเหรอ ถ้าโมฆะก็ใจเย็นๆหน่อยก็ได้ ไม่ต้องรีบร้อนหรอก ก็ให้มันโมฆะก่อนค่อยเรียกประชุม ก็ได้ปรากฏว่าการประชุมครั้งนี้นะ มันเป็นการมาด่าสวชุดใหม่อะมาวิพากษ์วิจารณ์สวชุดใหม่อะมาสั่งให้สวชุดใหม่หุบปาก โดยสวเกียรติศักดิ์แล้วก็มาพูดถึงว่าถ้าสวชุดนี้ทำไม่ดี จะมีสนช.มึงเป็นใครวะเกียรติศักดิ์มึงเป็นใครมึงมาขู่ว่าจะมีสนช.มีสนช.ก็มีการทำรัฐประหารหรือวะมึงเป็นสมาชิกวุฒิสภามึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงกูไม่เข้าใจ <laughs> ผมก็งงงงงงกับกระบวนความคิดของเขาอ่ะ แล้วก็มาด่า ให้สวชุดใหม่หุบปากก็คืออาจารย์นันทนานั่นแหละ แล้วท่านประธานเขาก็เบรกแล้วนะ ก็ไม่เชื่อ ก็ลั่น คือแม่งไม่กลัวประธานว่างั้นเหอะ จะพูดเอาใจคสช.จะพูดเอาใจคณะรัฐประหารชุดหน้าว่า มึงอย่าลืมกูนะ ถ้ามีการรัฐประหารอีกมึงอย่าลืมกูนะ เพราะว่าถ้ามีการรัฐประหารมันก็ต้อง ยกเลิกรัฐธรรมนูญไงไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นสนช.ได้อีกไง มันอย่างนั้นเหรอวะ มึงไม่จำเป็นต้องมาคุยในสภา มึงก็ตอบโต้เขามึงก็ คุยออกสื่อก็ได้ มึงก็เป็นคนมีแสงอยู่แล้ว มันก็ทำให้มันยิ่ง ด้อยค่าตัวเองมากไปใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวกกต.ก็จะรับรองนะครับการที่จะรับรองสวชุดนี้ก็คือว่าให้ตรวจสอบ ว่ามันมีการหัวกันมันมีการจ่ายเงินจ่ายทองไหมมีการบล็อกโหวตกันจริงไหม ส่วนไอ้วุฒิการศึกษานี่ไม่เกี่ยวเพราะไม่ต้องจำเป็นต้องจบอะไรเลยก็เป็นสวได้ อันนั้นมันเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่ามาเป็นประเด็น แล้วการบล็อกโหวตเนี่ยมันผิดเหรอวะ มีคนเคยบล็อกโหวตมาแล้วสว250คน แม่งยกมือเลือกนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อย่างนี้เรียกว่าบล็อกโหวตไหม บล็อกโหวตอย่างนี้เรียกว่าผิดกฎหมายไหมไม่ผิด ไล่บล็อกโหวตที่จะไปเลือกสว เหมือนกัน มันบล็อกโหวตไหมบล็อกโหวตมันผิดกฎหมายไหมไม่ผิด เพราะที่จะมาพูดเลยเรื่องบล็อกโหวตไม่บล็อกโหวตอย่ามาพูด นะตัวเองก็เคยทำมาก่อน เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับอาจารย์นันทนาที่ว่าไม่ควรจะประชุม มันเปลืองค่าแอร์ เข้าใจไหมเปิดแอร์ทีนี่หมดไปกี่พัน กี่พันกี่หมื่น ห้องประชุมมันใหญ่ แล้วต้องเลี้ยงข้าวพวกมึงอีกไหม ฮะ ก็ไม่เข้าใจยอมเหอะลงเหอะ มึงถึงเวลาถอดหัวโขนแล้ว มึงก็ได้เงินกันไปคนละ10 ล้าน100 ล้านไปแล้ว มึงก็อยู่สบายไปทั้งชาติแล้ว มึงจะมาอะไรอีก มึงให้สวชุดใหม่เขาทำหน้าที่เหรอแล้วมึงก็อย่าไปด้อยค่าเขาไอ้เหี้ยนายพลเขาก็มีผู้ว่าเขาก็มี เยอะแยะมากมายเผลอๆเหนือกว่าไอ้สวชุดเก่าอีก บางคน อ่ะ ผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นอย่ามาด้อยค่ากัน อย่ามาด้อยค่าคนขับรถ อย่ามาด้อยค่าพิธีกรงานแต่ง อย่ามาด้อยค่า โฆษกเสียงตามสาย อย่ามาด้อยค่าคนพวกนี้เด็ดขาด เป็นมนุษย์เหมือนกัน มีสิทธิ์มีเสียงเท่าพวกมึงเหมือนกัน ไอ้พวกนักวิชาการไอ้พวกด็อกตงด็อกเตอร์ด็อกส้นตีนทั้งหลาย มึงอย่ามาด้อยค่าเขา มึงก็ไม่ได้ฉลาดกว่าเขาหรอก ถ้ามึงเจ๋งจริงมึงไปลงสมัครสิ มีคนจะเลือกมึงไหม อย่าไปหาว่าเขาบล็อกโหวต มึงเข้าใจด้วยคนเด่นคนดังหลายต่อหลายคน คนทำไมเขาไม่เลือก เขาไม่ชอบไง เข้าใจไหม ในเมื่อเขาไม่ชอบมึงเขาก็ไม่เลือกไง แล้วมึงก็มาบอกว่าเป็นระบบเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น มึงก็พูดกันไปเรื่อย นึกออกปะ ผมเคย เสนอชื่อ ไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ตอนนั้นครบรอบ 90 ปี เขาก็จะมีการมอบโล่รางวัล 90 ขุนพลพิบูลสงคราม ผมก็เสนอชื่อไป แล้วพวกอธิการบดีพวกคณาจารย์ทั้งหลายในมหาวิทยาลัยราชภัฏ รู้จักผม ก็ทำประวัติส่งไป ผมก็หวิวหวิว หวิวหวิวยังไง หวิวหวิวเพราะเขารู้จักผมไง ถ้าเขาไม่รู้จักผมก็อ่านประวัติที่ผมส่งไป ผมได้หน้า 90 ขุนพล แต่พอเขารู้จักผม เขาอาจจะไม่เลือกผมก็ได้ เขาอาจจะเกลียดผมก็ได้ การที่เขาไม่รู้จักดีกว่ารู้จักซะด้วยซ้ำไป นั่นแหละครับ แต่ปรากฏว่าก็มีคนรักผม ผมก็ได้เป็น 90 ขุนพลพิบูลสงคราม มีพวกรัฐมนตรี มีพวกสส มีพวกนักธุรกิจชื่อดังที่ได้ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น กรณีสวนี่ก็เหมือนกัน ยิ่งมีคนรู้จักอาจจะไม่ได้ก็ได้ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีไม่มีใครรู้จักหรอวะ ทนายตั้มไม่มีใครรู้จักหรือวะ มี แต่ไม่ได้รับเลือก มันก็เคสนี้แล้วมันไม่มีบล็อกโหวตบล็อกโหวตส้นตีนส้นมืออะไรหรอก นะ จำไว้ เดี๋ยวเขาก็ เลือกตั้งแล้ว และกิตติศักดิ์สวมึงมาขู่ได้ยังไง มึงฝักใฝ่ การรัฐประหารเหรอ ไอ้พวกนักร้องทั้งหลาย อะ เรืองไกร ศรีสุวรรณ อาชญะ นักร้องทั้งหลาย ร้องไอ้สวกิตติศักดิ์ด้วยว่ามันฝักใฝ่ การรัฐประหาร มันบอกว่าถ้าสวชุดนี้ทำไม่ดี เดี๋ยวจะมีสนช.
จัดการด้วย จัดการด้วยนะ หรือผมแม่งจัดการเองดีวะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวปรึกษาพรรคพวกก่อน นะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม สั่งจองหนังสือหน่อยธรรมะสไตล์กิจเขียนเสร็จละ ราคาเล่มละ290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด ถ้าดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยและดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นมีหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มละ290 บาทช่วยสั่งซื้อกันด้วยครับติดต่อผมได้ทาง Facebook อาจารย์กิจ ชีวิตกลับด้านเบอร์ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันกิ้งก้างกันมาพูดคุยทุกเรื่องราววันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน